我们跨越海洋去旅行，结伴同行，奔向那远方。
จิงเกิ้ล คิดส์ ตอนบอดี้การ์ด
เมื่อมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นรอบกายเมืองของเราเลยไม่เคยน่าเบื่อสักวัน อาจจะเพี้ยนๆหน่อยแต่ก็ลองได้ใจง่ายอึบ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 อ่ะวู้ฮู้ งามงามอะไรเนี่ยนะอุ้ย ห้อยหัวใครก็ได้ช่วยทีเหอะ ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยที เอา ว้ายเฮ้ย สวยซับสวยซ้อน
เยี่ยมไปเลย
พันโช มาช่วยทีจีนะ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 
โอเคใจเย็น
อย่าจับอุ้งเท้านะเอา
เฮ้ยเฮ้ย
จะช่วยหรือจะฆ่าเนี่ยโอ้ย แม่ งวมพันโชนายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ <laughs> แน่นอนที่สุดเลยจากนี้คือฮีโร่ของฉันฉันติดหนี้ชีวิตนายอ่ะ
อย่าน้ำเน่าไปหน่อยเลยนะ
นี่ เปล่านะชีวิตฉันอยู่ในมือนายแล้วนายช่วยฉุดฉันขึ้นมาจากปากเหวจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ที่มีปัญหาฉันจะมาคอยช่วยนายแน่นอนเลยนะ
ขอบใจนะซึ้งใจเลยเพื่อนแต่ฉันไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องช่วยหรอก
<laughs> มันต้องมีอยู่แล้วล่ะนะฉันจะหาเอง
โอเคงั้นฉันไปได้หรือยังอะ
<laughs> ไปเลยพันโชนายไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนับจากนี้เราคือหนึ่งเดียวกันพันโชกับทรับเบิลสองคนรวมพลังสร้างชัยชนะ
พูดมากชะมัด เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ เฮ้ย
ทึ่งในความอลังการละสินะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ฉันกำลังสร้างสิ่งที่เรียกกันว่าระบบเสริมกำลังป้องกันภัยอยู่ฉันติดตั้งสัญญาณเตือนเริ่มขุดคูน้ำอย่างที่นายเห็นและกำลังล้อมรั้วลวดหนามรอบพื้นที่นี่เอาดูแบบแปลนสิเฮ้เฮ้เฮ้ มานี่
นายบ้าไปแล้วเหรอ
ยังไม่พอกันเหรอจริงด้วยพันโชถูก 100% 1000% เลยเราต้องเสริมการป้องกันเราจะหาสุนัขเฝ้าอาคารเอาไม่สิเดี๋ยวก่อนนะมีไอเดียเจ๋งกว่านั้นอีกหมีไงหมีคู่โลกพันดุไง
แล้วเมืองเรามีหมีโคโลกที่ไหนกันเล่า
อย่าเพิ่งมั่นใจไปพันโช
ก็นั่นแหละ
อ่ะฮะ
ฉันเลยบอกเจ้านั่นไปว่าเมืองเราไม่มีหมีขั้วโลกสักหน่อยฮะ
แล้วไงต่ออะ
หยุดตรงนั้นเลยนะไม่ต้องห่วงนะพันโชสถานการณ์ควบคุมได้หมดแล้วล่ะนะ
เฮ้ย ไม่เอานะ ทรับเบิล
ทรัเบิลอะไรของนาย
เงียบเลยยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ย
ฉันไม่ยกมือให้ใครทั้งนั้นแหละฝันไปเถอะ
อ๋อเฮ้ยอะไรเหรอ
เฮ้ยทรับเบิล
ฮะ
ฮะเอ๊ะ
ก็เสร็จฉันละ
เอ้ย นี่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเอาอุ้งเท้าของนายออกไปจากเป้ฉันเดี๋ยวนี้นะเอาออกไป
โดนฉันกัดแน่โดนฉันกัดแน่
ทรับเบิลทำอะไรเนี่ย
นั่นของส่วนตัวนะ
ช่วยชีวิตนายเอาไว้นะนายเหมือนที่นายเคยช่วยฉันไว้ไง
ไม่ใช่ของฉันมีคนแอบใส่ไว้อะ
เฮ้ย ทรับเบิลฉันไม่อยากให้ช่วยนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเล่าฮะ
แต่เป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนซีฮีโร่ของฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ อะไรอีกอะ
และนายไม่ฟังไม่เชื่อฟังฉันฉันจะยึดหนังสติ๊กไว้ในฐานะปืนปลอมมาปืนจริงต่างหากล่ะ
อะไรก็เอาสักอย่างเถอะ
ก็อาวุธนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ๊ย พันโชมันอะไรกันนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าฉันซวยแน่เลย เฮ้ย
อบใหม่จากเตาตามสบายเลยนะ
ขอบใจมารีแอนที่นี่สงบดีจังอ่ะฉันไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีก
หยุดเลยฉันต้องลองชิมดูก่อนนะ
เฮ้ย
เพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยนั่นเค้กฉันนะ
ฮะ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
ฉันควรพูดไงดีเจนี่ตัดสินใจ ว่าจะปกป้องชีวิตฉันน่ะ
เข้าใจละอีกเรื่องที่เขาหมกมุ่นใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก
แมรี่มีอะไรดื่มไหม
แน่ใจนะเค้กยังไม่ออกฤทธิ์อีกเหรอ
ฮะหมายความว่าไงที่ว่าออกฤทธิ์น่ะ
หมายความว่าเค้กใส่ยาพิษไง
ใส่ยาพิษเหรอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะไม่มีใครที่เคยกินเค้กใส่ยาพิษมาก่อนเลยนี่
โอ้ย อุ้ย ขอบใจมากนะมารีแอนเธอไล่เจ้าหมอนั่นไปได้จริงๆด้วย
ที่จริงฉันเรียกวิธีนั้นว่าทรับเบิลบำบัด ได้ผลดีเลยแต่อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่
เฮ้ย หวัดดีฟิน
ไงพันโชกาดนายไปไหนอะ
เฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่านะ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 
ก่อน เฮ้ย
ว่าไงพันโชโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพันโชนายจะทำอะไรของนายอ่ะเฮ้ยใครก็ได้เฮ้ยช่วยทำอะไรสักอย่างทีเถอะเอ้ยเคลินช่วยฉันด้วยเคลินฉันรีบ
พันโช
ดีมาก
อยู่นะเคลิน
โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
ทรับเบิลปล่อยฉันออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยพันโชทำไมถึงได้มี เอ้ย พันโชพันโช พันโชขอเข้าไปหน่อย
แอนดี้
ไปเลยไปไปตอนนี้วันเยี่ยมเยียนพันโชคือวันพุธ นี่เรียกภาพวาดเหรอเชื่อเขาเลยล่ะนี่แน่
ต้องใช้ทรับเบิลบำบัดเข้าช่วย ใช่แล้วต้องใช้ทรับเบิลบำบัดเข้าช่วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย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  ช่วยด้วย
เอา
ช่วยฉันด้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
ย ช่วยฉันด้วยเอ้ยช่วยฉันด้ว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 ย
โอ้ยโอ้ยหมดแรงแล้วอ่ะโอ้ย
ตายหรือยังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮึ เฮ้ยปุ๊บเฮ้ย ฮึ ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย มาช่วยฉันที ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้มาช่วยฉันที
นะฮะ นั่นเสียงพันโชร้องเหรอ อยู่ไหน พันโช
มาแล้วเหรอ
นายลงมาเองไม่ได้เหรอ นายทำอะไรของนายเนี่ย
ไม่ฉันลงไม่ได้ก็ฉันอยากให้บอดี้การ์ดผู้ภักดีของฉันน่ะมาช่วยฉันลงไปไง
โอเคโดดเลยเออฮะ
เฮ้ย
อย่าทำฉันแฟนละเอ้าตายแล้ว
เฮ้ย โอ้ ฉันว่าขาฉันแผลงแล้วล่ะ ช่วยแบกฉันทีได้ไหม <laughs> รีบหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันอยากกินมื้อเช้าแล้ว
นี่เงือเซเซ้เฮ้ย
เอ ย ฉันว่าขาฉันเจ็บอีกข้างแล้ว
ไม่ต้องมองฉันเลยนะแล้วก็อย่าแม้แต่จะคิดด้วยฉันเลิกคุ้มกันนายแล้วไม่เอาแล้วพอกันทีพอฉันขอลา
นี่หมายความว่านายจะทอดทิ้งฉันแล้วเหรอ
ขาด นายนั่นแหละที่ช่างเหอะฉันเปล่าทำงั้นซะหน่อยนายไม่รู้จักขอบเขตวางอำนาจเกินเรื่องจนถึงขั้นไร้ยางอายเพราะงั้นฉันไม่เอาด้วยแล้วเอาหมีขั้วโลกไปเลยไม่ต้องคืนด้วย
เฮ้ย แผนนี้ได้ผลแฮะ
พันโชเรามาแล้ว
พันโชอดทนไว้นะ
พันโช
เอาเร็วเข้าเฮ้ย หาอุ้ย
อุ๊ย
เนาะ
ฮะ
โอ้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ
อ๋อ
บอดี้การ์ดฉันลาออกไปแล้วเพราะงั้นฉันปลอดภัยหายห่วง
แล้วหมีล่ะหมีอยู่ไหน
อ๋อใช่
ตอนนี้เจ้าหมียังไม่ตื่นไง
คุ้มกันเด็กจิงเกิลนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะเนี่ยอ้าว ใครก็ได้ช่วยที